อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มี หลวงพ่อพัด ปุญญกาโมมาให้ดูกัน สักสองสามสี่รุ่นนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่าไปเครียดนะครับช่วงนี้ ดูกันเพลินๆชมกันเพลินๆ โควิดก็เยอะโรคก็เยอะ ทำงานก็ลำบากครับทำมาหากินก็ยาก คนทำงานก็เหนื่อย นะครับมามาชมกันเพลินๆนะครับอย่าไป เครียดกับงานนักอย่าไปเครียดกับโลกกันมากนักนะครับวันนี้ก็มี มีมาให้ดูสี่รุ่นนะครับนี่ อันนี้รุ่น รวยประธานทรัพย์นะครับรวยประธานทรัพย์แล้วก็ เหรียญโต๊ะหมู่ นะครับนี่ เหรียญโต๊ะหมู่รุ่น คงค้ำฟ้าบูชาครู นะครับเดี๋ยวให้ดูแล้วก็นี่ สยบไพรีพินาศนะครับผม แล้วก็ นี่ครับ ทรัพย์เจริญพร ทรัพย์เจริญพรนี่มีสี่เหรียญ ครับมาเดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้ก่อนเลย สลบ ไพรีพินาศนะครับหลวงพ่อพัดมุจกโม เนื้ออันปากก้านะครับเนื้ออันปากก้า เนื้ออันปากก้าสวยนะครับรุ่นนี้อ่ะ เปิดให้ดูครับ นี่ สยบไพรีพินาศ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับมีเสือคู่ หน้าตาหลวงพ่อก็จะ ชัดๆหน่อย ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะ เป็นเสือตะปบอย่างนี้นะครับนี่ เลขโค้ดสอง ศูนย์สองแปด นะครับ แล้วจะมีตอกโค้ดเป็นหัวเสืออยู่ข้างล่าง นะครับนี่ สยบไพรีพินาศ อันปากก้าลงยาแดงอ่านะครับ อันนี้ชมไปแล้วหนึ่งองค์ ผ่านไป อันนี้ อันนี้อ่ะสยบไพรีพินาศไว้นี่ โอเค เหรียญต่อไป ต่อไปก็เป็น เหรียญโต๊ะหมู่รุ่นคงค้ำฟ้าบูชาครูนะครับ อันนี้เนื้อ เนื้อนวะนะครับเนี่ยเนื้อนวะ เนื้อนวะลงยาดอก ดอกไม้ นวะลงยาดอกไม้ หลวงพ่อลงยาจีวรนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับเข้มขลัง เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันเป็นน่าจะเป็น รายการที่สี่ครับ ด้านหลังก็จะมียัน ครับเนื้อนวะ นวะ สวยครับสวยรุ่นนี้ อ่าเหรียญโต๊ะหมู่นะครับมีเหรียญโต๊ะหมู่ อุ๊ย โอเคครับ ต่อไปจะให้ชมอีกเหรียญหนึ่ง เป็นเนื้ออัลปาก้าเหมือนกันครับอันนี้จะเป็นรุ่น รวยประทานทรัพย์ อัลปาก้าเหมือนกันอัลปาก้ายาเขียว ครับอันนี้อัลปาก้านี้องค์นี้สวยครับ นี่ครับ รวยประทานทรัพย์ อัลปาก้าลงยาพื้นเขียว จีวร ครับด้านหลังก็จะเป็น ยัน นี่ครับแบบนี้เลยสวย รายการที่สิบ สิบเอ็ดครับอันนี้ เลขโค้ดเลขโค้ดอยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน อืมพอดีถุงมันหลุด ถุงมันหลุดเลยมาดูเลยโอเคนะครับ เลขโค้ดเลขโค้ดน่าจะอยู่ด้านหน้า ด้านหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เนี่ยสวยครับอัลปาก้า เลขโค้ดอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่แน่ใจครับเลขโค้ด โค้ดอยู่ไหนโค้ดอยู่ไหนอ๋อ อยู่ด้านอยู่ด้านข้างครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหลวงพ่อด้านซ้าย นี่ครับอยู่ตรงยาเขียวๆนี่ครับ มองไม่ชัดเราเดี๋ยวเดี๋ยวดู เลขโค้ดสามหกสอง อืมโอเค สามหกสองรายการที่ สิบเอ็ด ถุงถุงก็แตก <laughs> มาให้รวยประทานทรัพย์นี่รวยประทานทรัพย์ มาไว้นี่ มาอันนี้มาดู เหรียญทรัพย์เจริญพรนะครับนี่ มีสี่สี่รุ่นเอ้ยสี่องค์ เนื้อเดียวกันอันปาก้าหมดหมดเลยมีแต่อันปาก้า อันปาก้าทั้งนั้นเลย อันปาก้า ความสวยก็จะแตกต่างกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเหรียญนี้ก่อน นี่อันนี้อันปากกายาม่วงลงยาสีม่วงครับ หลวงพ่อดูสวยชัดมากครับหน้าหลวงพ่อเนี่ย ชัดเจนมาก สวยครับ รุ่นนี้ ถ้าใครไม่มีก็ สวยมากครับเนี่ย นี่นะครับเลขโค้ดหกห้าหก หกสี่เจ็ด นะครับ อันปากก้า ยาม่วงครับนี่ นี่หนึ่งองค์ อันนี้อีกอีกองค์หนึ่ง นี่อันปากก้านี่ยายาเหลืองครับ นี่ลงยาเหลือง ลงยาเหลืองครับนี่ ทรัพย์เจริญพร สวยครับสวยด้านหลังจะเป็น พิฆเนศพระพิฆเนศนะครับ นี่ เลขโค้ดสี่หนึ่ง สี่หนึ่งสาม สวยครับสวย สีเหลือง โอเค องค์ต่อไป องค์นี้จะเป็นสีเขียวครับ สีเขียว ทรัพย์เจริญพร อันปากก้าครับเนี่ยสวยครับ เลขนี้จะเป็นเลขโค้ดสองหลัก น่าจะเป็นสาม สามศูนย์นะ เลขโค้ดสามศูนย์ ดูยังไงไม่รู้ อ๋อเลขสามสามไทยนะ นี่ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ยาเขียวครับอ่าโอเคนี่ นี่องค์หนึ่ง นี่องค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายในคลิปนี้ นี่ยาเขียวได้มาสองอันเลยครับ ยาเขียวมีสองอันเลย อันนี้ก็ยาเขียวเหมือนกัน นี่ ยาเขียวสององค์ครับ ทรัพย์เจริญพร สามสี่เจ็ด เลขโค้ด ครับนี่ ก็มีทั้งหมดก็มีทรัพย์เจริญพรสี่องค์ ไอ้ทรัพย์เจริญพรสี่องค์ แล้วก็มี รวยประทานทรัพย์ หนึ่งองค์อยู่ตรงนี้ นี่ โดยประธานทรัพย์ แล้วอันนี้ก็เป็น สยบไพรีพินาศ หนึ่งองค์ แล้วอันนี้ก็จะเป็น โต๊ะหมู่ ครับโต๊ะหมู่ รุ่นคงฟ้าบูชาครู นี่ครับ วันนี้ก็ให้มาให้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันทั้งหมดสี่รุ่นครับ ครับสี่รุ่นทั้งหมด ก็ มี เท่านี้นะครับวันนี้คลิปนี้ ก็จะมีของสะสมไว้ เยอะๆ เดี๋ยวจะทยอยทยอยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับนี่ มีอีกเยอะ ถ้าจะให้ดูแล้วมันก็ หลายหลายอยู่เหมือนกันครับเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าจะเปิด อันนี้ให้ดูครับรวยพญาไก่ เนี่ยครับรวยพญาไก่รวยพญาไก่แล้วก็จะอาจจะมีรุ่นอื่นมาเสริมอีก มีมีเสือครับมีด เสือเขามีอีกสอง นะครับเดี๋ยวมาแกะดูเดี๋ยวมาดูคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็มาดูพระเพลินๆกันในห้องช่องของผมนะครับ ก็ช่วงนี้คงไม่มีอะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดจะไปทำอะไรก็ไม่ได้ครับอยู่แต่บ้าน ทำงานก็ต้องระวัง ต้องป้องกันตัวเองต้องเซฟตัวเองทุกอย่าง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงปิดคลิปไว้ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อ จะได้มาชมพระ ที่ผม สะสมไว้อีกจำนวนหนึ่ง ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมขอบคุณเพื่อนๆที่มากดติดตามกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจผม นะครับผมก็จะเอาพระมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอปิดไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ